พวกตุ๊ดเขาชอบพาเล่นแบบเนี้ยเบื่อมากเลยพวกกระเทยเรามันหญิงแท้
พูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ พูดอะไรอ่ะ ไฮโก้
เนี่ยกระเทยมีอยู่คนเดียวนี่ชายแท้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอไปเตะบอลก่อนนะครับ
เอา glitter กากเพชรออกจากตาก่อนลูกสาว
เพราะในเนี้ยคนที่เป็นชายแท้มีคนเดียวแม่เนท
ชายแท้ชายแท้ทั้งแท่งเลยเรา แท้ จากข้างหน้าปากทางเลยเขาบอกว่าอุ้ยเห็นไหมน่ะมีคนนึงอ่ะผู้ชายแต่งกายคล้ายหญิง
ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดอย่างโอ้ยเดินจากนั้นสุดพี่เอสุภชัย อ๋ออ้ำรู้สึกว่าแบบอ้ำดีใจ
กระดาษปากหน่อยไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือน
ในส่วนของใหม่ดาวิกาก็รู้สึกว่าชอบมาก
โอ้ ย ไม่ลูกไม่เปลี่ยนสีลิปหน่อยลูกใหม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วแหละ
หนูใหม่หนูต้องเริ่มจากทำหน้าใหม่ลูก
ไม่สบายค่ะใหม่ไม่สบายค่ะ
อันนี้น้องจินค่ะน้องจิน
ใหม่ดูป่วยอะค่ะ
พอค่ะพอนะคะเดี๋ยวรายการจะเกลียดไปมากกว่านี้นะคะ
ใช่กลัวคนดูไม่รัก